สวัสดีครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ แปด นะครับ เป็น อี พี ที่ผมทำใช้บ่อยๆนะครับ ในฟีเจอร์ใหม่ๆในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้ผมทำคลิปอยู่ที่ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ ซึ่งในตัว Canva มันจะมีการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆมาตลอด แต่ แปด อี พี ที่ผมทำมานี่คือตัวที่ผมใช้เป็นประจำ ซึ่งเดียวกันกับ อี พี สุดท้ายของในตัวเนี้ยนะครับ มาดูว่าผมจะทำอะไร ถ้าท่านลองดูสังเกตภาพผมนะครับนะอันนี้คือภาพที่เรามองไกลๆก็จะมีความคมชัด ถ้าเราลองปรับเข้ามาใกล้ๆนะครับ สังเกตดูนะฮะ ภาพนี้จะมีการเบลอการแตกนะครับ ซึ่งเวลาที่เราไปปริ้นเอาไปต่างๆ มันจะใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เนื่องจากภาพมันไม่มีความคมชัด เพื่อเห็นความแตกต่างในการปรับหรือการใช้ฟีเจอร์นี้ผมจะลองทำสำเนานะครับ เป็นอีกหนึ่งรูปภาพ อันนี้ต้นฉบับนะครับ ผมทำการกด Ctrl C แล้วกดที่ Ctrl V นะครับ เพื่อเป็นการทำสำเนา อันนี้คือต้นฉบับ อันนี้คือฉบับสำเนานะครับ ในภาพที่หนึ่งนี่คือต้นฉบับนะครับ นี่คือภาพที่สองเป็นฉบับสำเนา คราวนี้ผมจะลองทำฉบับสำเนานี้ลองเปรียบเทียบในการใช้ฟีเจอร์ที่ผมกำลังจะทำนี้ของ Canva ดูว่ามันจะมีความคมชัดได้มากน้อยแตกต่างจากต้นฉบับอย่างไรนะครับ วิธีการทำผมก็คลิกลงไปที่รูปภาพผมนะครับ ต่อจากนั้นผมก็เลื่อนเมาส์มาคลิกในส่วนของ Edit Image นะครับอ่ามันก็จะเข้ามาในส่วนของ Effect มี Adjust มี Crop นะครับ แต่ทีนี้เราอยู่ในส่วน Effect นะครับ แล้วก็จะมี Magic Studio มี Filter มี Effect นะครับ ให้ท่านเลื่อนเมาส์ลงมาในส่วนของ Effect นะครับ แล้วเลื่อนลงมาถัดต่ออีกจากนั้นคือ app มาใช้ app ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Image Upscaler นะครับ นั่นคือตรงนี้นะฮะ ผมจะลองกดหนึ่งครั้งปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าต่างขึ้นมา คราวนี้มันบอกว่า Upscale ได้กี่ระดับนะครับ มันขึ้นอยู่ที่รูปภาพของเราว่า รูปภาพของเรามีความคมชัดมาในระดับไหนแล้ว ถ้ารูปภาพของเรามันเบลอไม่ค่อยชัด มันจะสามารถ Upscale ได้มากขึ้นตามแต่คุณภาพของภาพต้นฉบับนะครับ ในที่นี้ใน เอ ไอ ตัวนี้บอกว่าอัพได้แค่ สอง เอ็กซ์ แค่นั้นนะครับ ผมก็จะลองปรับดูว่า สอง เอ็กซ์ มันจะชัดกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ต่อจากนั้นผมก็คลิกเลือกที่ สอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วผมก็เลื่อนเมาส์ลงมาคลิกที่ Upscale Image ครับ กดหนึ่งครั้ง รอสักครู่นะครับ ตัว Upscaling Your Image มันก็จะทำการ Progress นะครับ สถานะว่าตอนนี้มันมีการนะครับ generate ภาพจากภาพเดิมเป็นภาพใหม่ในระดับไหนแล้วนะ รอสักครู่นะครับอ่าเมื่ออัปโหลดเรียบร้อยแล้วปุ๊บมันก็จะบอกว่ามี before คือก่อนที่เราจะทำการนะครับ upscale กับ after คือหลัง upscale แล้วเป็นยังไงนะครับ ต่อจากนั้นท่านก็คลิกที่ replace ตัวนี้นะฮะ แทนตัวเดิมได้เลย กดหนึ่งครั้งไปปุ๊บ รอสักครู่นะ สังเกตมันก็จะ generate ภาพเห็นไหมฮะนะครับ คราวนี้ภาพเริ่มมองดูดีแล้ว แต่ว่าอยากให้ท่านได้เห็นใกล้ๆนะครับ อันนี้ผมจะลองปรับที่ต้นฉบับก่อน ซูมขึ้นมาที่ต้นฉบับประมาณนี้นะฮะ ผมก็จะลองดูปุ๊บประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้นะครับ เลื่อนภาพที่ต้นฉบับประมาณนี้ มาดูกับภาพที่ generate จากการ upscale เมื่อสักครู่นี้ปุ๊บเห็นไหมฮะ มีความแตกต่างกัน ความคมชัดความเนียนนะของตัว รูปภาพนะครับรวมถึงหน้าอะไรต่างๆองค์ประกอบต่างจะมีความคมชัดมากกว่า ยิ่งซูมเข้าใกล้ๆเราก็ยิ่งเห็นความเนียนที่มันเป็นการ generate จาก เอ ไอ นะครับในขณะที่ภาพต้นฉบับเรามีความเบลอแบบนี้ฮะตรงใบหน้านะครับมีความเบลอ แต่ภาพที่เรา generate ใหม่เมื่อสักครู่นี้มีการ up scale เกลใหม่เนี่ยก็จะมีความคมชัดมากยิ่งกว่าเดิมนะครับเพียงเท่านี้ท่านก็จะได้เห็นข้อแตกต่างระหว่างภาพต้นฉบับ และก็ภาพที่เราผ่านการ up scale มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆ ในการนำไปท่านได้ปรับใช้ ในการเอาไปตกแต่งเป็นโปรไฟล์ท่านในพอร์ตท่าน หรือในสไลด์ท่าน หรือในแผ่นพับโบรชัวร์ต่างนานาของท่านไปนะครับหวังว่าเทคนิคดีๆนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายท่านที่การทำสื่อนะครับออนไลน์หรือสื่อประชาสัมพันธ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับในการพัฒนาคลิปดีๆต่อไปนะครับลาท่านใน อี พี ที่ แปด ไปเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันในฟีเจอร์ใหม่ๆของ Canva ใน อี พี ต่อๆไปครับ อี พี นี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ